สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น็อตนครพนมสุภูสุคนนะครับอ่ะมื้อนี้มารีวิวพิณคือเก่าครับชีวิตผมนะครับผม อ่ะบ่ได้รีวิวโดดแล้วครับพิณตัวนี้จะไป เอ่อปทุมธานีนะครับผมส่งให้ลูกค้า นะครับผมเพิ่นโอนเงินมาเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเบิ่งสับอ่ะนะครับผมมาฟังภาคไฟฟ้ากันนะครับ สวยงามนะครับราคา หกพันเก้าร้อย บาท นะครับสวยงามขนาด ส่งให้ลูกค้าปทุมนะครับผมมามาฟังเสียงภาคไฟฟ้ากัน ผู้ใดสนใจก็ทักทายมาได้ครับเด้อ อ่ะปิกอัพหน้านะครับ อ่ะ อ่ะมาแก้กลาง บ่มีบ่มี ติดเฟดบ่มีหยังนะครับ อ่ะผู้ใดสนใจก็ เอ่อทักทายเข้ามานะครับผมเนาะไม่ว่าที่ทักมาทางไลน์ทางแชท ทางอินบ็อกซ์ทางใดก็ทักมานะครับผมราคา หกพันเก้าร้อย บาท นะครับเอ่อ พิณไฟฟ้าไม้แต้ดำ สอง พี ยู เล่นได้ห้าเสียงอะไรสีทอง ตัวนี้ไปปทุมครับผมสวยงามอ่ะเบิ่งก่อนครับเบิ่งความงามก่อน ราคานี่โอจับต้องได้ครับ เบิ่งความงามก่อนครับ ตัวนี้ไปปทุมนะครับอืม อ่าเบิ่งข้างหลัง นะครับ นี่ สวยงาม เดางามดำงามวับเลยหัว ตัดกับสี นะครับมีเลขขันคอ นะครับผม โอเคนะครับพิณตัวนี้สามสายสิบห้าเฟตไม้แต้ดำ อะไรทองนะครับอะไรทองหนึ่งโทนหนึ่ง volume มีเอ่อตัด single coil ได้ selector สามทาง เล่นได้ห้าเสียง นะครับเล่นได้ห้าเสียงนะครับเนาะ fret เป็น fret จัมโบ้นะครับเก็บงานเนียนเนียนเนียน กริบนะครับ อืม เก็บงานเนียนกริบนะครับโบมี่แบบรูปเบิงนี่โบมี่นะครับอ่ะหน้า fingerboard รูปเบิงเนียนกริบนะครับ touching ต่ำนะครับ touching ต่ำ เนาะเล่นง่ายนี่ครับปั๊บนะครับผม สวยงามมีเล็กขันคอ นะครับหัวไม้โมกอะไรสีทองสวยงามครับตัวนี้ราคา หกพันเก้าร้อย บาท อะไรสีทองเหลืองอารามงามตา เดี๋ยวจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับรีวิวให้เพิ่นนะครับผมผู้ใดสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับผมมีหลายนะครับพิณ มีหลายมาเลือกเอานะครับเนาะมักลายใดแบบใดนะครับผม หกพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน